การล่วงลับไปหรือว่าการจากกันไปมันก็เป็นเรื่อง ที่ทุกคนต้องประสบพบเจอ ต้องเจออยู่แล้วล่ะ จังได้ยกขึ้นมาว่าทุกปัญหา มีทางแก้ไขทุกปัญหาทางออก บางคนคิดสั้น คิดสั้นคิดทำลายตัวเองเป็นเรื่อง ก็เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเฮามีความทุกข์ ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของเฮา ก็ย่อม เพิ่นก็เลยว่าให้เฮา ใส่ปัญญามีสติสติปัญญาใคร่ครวญ การเฮาการเฮาพิจารณาถึง สิบนาทีของปัญหาได้พิจารณาด้วยปัญญาผ่านไปสิบนาทีผ่านไปยี่สิบนาที มันก็ย่อมที่จะ ไตร่ตรองได้ แต่ว่าส่วนมากเขาเลือกที่จะบ่ เลือกจะหาทางออก คนละแบบคนละมุมคนละมอง ก็เลยเฮ็ดให้ ปัญหาที่ตามมา ก็ต้อง มีความเสียใจของโยมพ่อโยมแม่ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าคุณงามความดีที่ผู้ที่สร้างประโยชน์ไว้ มันก็ต่างกันเด้ มันก็ต่างกันคนที่ สร้างคุณงามความดีไป เพราะว่า เวลาเวลา เวลาอยู่ อยู่ร่วมกัน ก็ไม่ทำร้ายจิตใจคนอื่น ขอ นมัสการ พระอาจารย์ทวิชจารุธรรมโม เพื่อนสัทธมิก ขอเจริญพรคุณสมควร ตี หรือว่าคุณเอศิลาวัน หรือว่าทุกท่านที่เขามาชมนะก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจกัน เป็นเรื่องธรรมดา บางท่านก็สามารถติดตามข้อคิดดีๆได้นะครับผ่านทางเพจอุทยาน ตอนนี้ ทางอุทยานเฮาก็สร้าง ศาลาตอนนี้ก็ฉาบปูนด้านหลัง ผนังศาลา กำมุงในส่วนศาลาของอุทยานหรือว่าพระอาจารย์จะสร้างเป็นสองตอน ตอนที่หนึ่ง จะอยู่ในช่วงอาสงฆ์ศาลา อาสงฆ์สงฆ์ศาลา นมัสการ ท่านสวิตเนาะสวิตท่านก็ติดตาม ติดตาม คุณโยมสมควรบุญตรี อาจารย์ทวิตนะจารุธโม เพื่อนสัทธมิกกัน ที่นี่บุคคลบุคคลที่ผ่านเข้ามาในชีวิต นะก็ล้วนมีเวลา มีปัจจัยมีเหตุนะให้มาพบเจอกัน นะด้วยบุญ นะด้วยบุญเรียกว่าด้วยกรรมที่เป็นกุศล บางคนเจอกันก็เป็นในเรื่องของกรรมที่เป็นอกุศลก็มี กรรม ที่เป็นอกุศลแล้วก็ ถ้าเราสร้างคุณงามความดีร่วมกัน เวลาเราพบเจอกัน <coughs> ต่อไปเราก็จะเจอกันในเรื่องดีๆเรื่องสิ่งดีๆ เจริญพรคุณธีรพัฒน์ธีรพัฒน์นี่อยู่ลำปางเนาะอยู่ลำปาง เป็นเพื่อนกันสมัย นานแหละนานๆทีทักมาท่านก็เคยร่วมทำบุญทางอุทยานมา ขออนุโมทนาสำหรับทุกท่านที่ ร่วมที่ผ่านมาก็ซื้อที่ดิน ที่ดินไม่ว่าจะเป็นถมที่เมื่อเช้าก็มีคุณโยม บ้านครูพัฒนาร่วมทำบุญปูพื้นกระเบื้องอีก หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตอนนี้ก็ ยังรอ ยังรอฉาบปูน ผนังให้เสร็จก่อน ก็จะได้ ปูพื้นกระเบื้องไปตอนนี้ก็มีช่าง <coughs> มีช่างรับเหมา ร่วม ก่อสร้างก็เป็นจ่ายค่าแรงไป จ่ายค่าแรงไป ตอนนี้ทาง <coughs> ทางคณะคุณหนูนิด หรือว่าคุณสุรชนา ก็ได้เปิดบุญในเรื่องของ <coughs> อุณาโลม อุณาโลมพระประธานตอนนี้ก็เห็นปิดบุญ ยอดบุญสำเร็จแล้ว ขอเจริญพรพระกายคุณ ชื่อพระกายพักใจแล้วก็เจริญพรคุณนิตยา พระกายพักใจนี้ก็ร่วมทำบุญเป็นพี่น้องกัน ญาติพี่น้องกันทั้งบ้าน ไปโตขึ้นใหญ่น้ำกัน การโมทนาสาธุทุกคน ที่ติดตามก็สามารถ <coughs> แจ้งจุดประสงค์ว่าอยากร่วมทำบุญก็ได้ งานก็ขอ อนุโมทนาชื่นชมวันนี้ก็เป็นวันพระเนาะเป็นวันพระ วันพระ จริงๆ วันพระมันกำหนดไว้ กำหนดไว้ แต่ว่าวันพระ สิ่งที่สำที่สำคัญก็คือเฮาไปเฮ็ดปกติของเฮาล่ะที่ก็เป็นวันพระทุกวันทุกมื้ออยู่แล้ว หลังจากร่วม ก็มีข้อวัตรคือทุกคน นี่เอาส่วนส่วนร่วมเอาแบบง่ายๆทุกคนมีหน้าที่ทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทางญาติโยมก็ก็ทำหน้าที่ของตัวเอง ถ้า มีเวลาก็สามารถที่จะทำบุญใส่บาตรอยู่ใกล้บ้าน อยู่ใกล้บ้านแต่ว่าก่อน ก่อนจะทำทำบุญ ก่อนจะไปวัดเราก็ต้องทำบุญกับ พ่อกับแม่ก่อน เราดู ดูแลพ่อดูแลแม่ก่อน <coughs> มันจะเป็นญาติพี่น้อง เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยก่อนที่จะร่วมทำบุญกับทางวัดหรือสถานที่ต่างๆที่เรามี จิตศรัทธาหรือว่าอยากจะร่วมสร้างจริงๆแล้วก็ สามารถร่วมได้แต่ว่าก็ให้ดู ดูดูปัจจัย สมมติบางท่านมีทั้งมีทั้งหมดมีติดตัวยี่สิบบาทเราก็ทำ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ทำ ห้าบาทสิบบาทก็ได้ ไม่ต้องได้ทำบุญทำบุญแล้ว ทุกข์ใจในภายหลัง ทำบุญแล้วลำบาก ญาติพี่น้องลำบากครอบครัวลำบาก ตัวเองอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วก็ทำ ตาม ความเหมาะสม ขอเจริญพรคุณอนัตตา คุณเกษริน ที่ติดตาม รับชมธรรมะตลอด <coughs> สาธุ โดยเฉพาะ ทุกกำลังใจเนาะกำลังใจในการ สนทนาพูดคุย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกท่านได้ หมดภาระ ภาระหน้าที่แต่ละวัน บางคน บางคนก็ทำงานกลางคืนก็มีก็ทำงานเข้ากะบ่ายสองเลิกสี่ทุ่ม อันนี้เป็นบริษัท บริษัทที่ต้องแข่งกับเวลา มีสามกะ มีสามกะเหมือนกัน ก็ต้อง ทำ ทำตามหน้าที่ของตัวเอง บางคนก็ คือทุกอาชีพ ทุกอาชีพคือเวลาเราทำก็ให้มีความสุขมีความสุขกับงานมีความสุขกับ สิ่งที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นจะงานหนักงานเบา ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าทั้งนั้น บางท่าน ถ้าเราทำทำงานจะสบายแค่ไหนแต่ถ้าเราทำแล้วมันไม่มีความสุข ทำแล้วไม่มีความสุขทำแล้วไม่สบายใจ เราก็เลือกทำ ในสิ่งที่ เราชอบ เรารัก ก็ตรงกับบาลีว่าฉันทะฉันทะก็คือความพอใจความพอใจความพอใจในการ ทำงาน มันก็ก็ถือว่าเป็นกำลังใจอันหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นถ้าถ้าทำแล้วเราไม่มีความพอใจเราไม่มีความเต็มใจ มันก็ไม่มีประโยชน์ มันก็ทำให้จิตใจเราท้อถอยไม่มีความ ไม่มีกำลัง ก็เลยไม่ไม่มีกำลังใจในการทำงาน ทีนี้ สำหรับการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรม ทำวัดสวดมนต์หรือการอธิษฐาน ก็ทำได้ตลอด ให้ได้ตลอดเวลา ขอให้เฮา หูโตในตอนที่ ตอนที่เหตุงาน คือมีสติรู้ตัว นะ คือทุกคนน่ะจะเผลอได้พลาดพลั้งเผลอไปได้เป็นธรรมดา ลองพิจารณาดีๆคนเฮาน่ะมันจะทุกข์ทุกข์เพราะความคิด ทุกข์เพราะความคิด เนี่ยถ้า ตอนที่ ตอนที่เรานอน เราไม่มีความทุกข์ เพราะว่าเราไม่ได้คิด เราไม่ได้รับรู้ความคิด ขอ นมัสการหมู่คณะ หลวงพี่ ที่เขามาชม คุณสุวิทย์ ท่านสุวิทย์เนาะ ให้ อยู่ชัยภูมิ จำได้ คุณวนิดาเนาะวนิดา เจ้าของฟาร์ม สันตกร ปูนาสันตกรนั่นก็อุปถัมภ์ ทุกจริยธรรมช่วยเหลือ ร่วมทำบุญมาหลายหลายอย่างเหมือนกัน อย่างเช่น เมื่อกี้พูดถึงว่า คุณค่าคุณค่าแต่ละคน คุณค่า คุณงามความดีของแต่ละคนก็ มีต่างกัน มีหลายรูปแบบต่างกัน บางคน บางคน ถนัด นิสัยนิสัยก็ไม่เหมือนกัน บางคนไม่ชอบพูด ไม่ค่อยชอบพูดเวลาทำงานจะไม่ค่อยชอบพูดจะชอบปฏิบัติ จะชอบทำ ชอบลงมือทำ ก็จะ ผลผลที่ได้ก็คือได้สร้างเหตุไว้ก็คือการลงมือทำ นะงานนั้นก็สำเร็จ สิ่งที่ที่ทำก็สำเร็จ แต่ว่าบางคนก็ต้องใช้วาจาต้องใช้คำพูด ก็เป็นเรื่องธรรมดา สำหรับการเป็นผู้นำก็ต้องมีทั้งคำพูดแล้วก็มีทั้งการปฏิบัติ เหมือนกัน การอยู่ร่วมกันอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะ ซึ่งมีรากฐาน รากฐานแห่งความ สงบสุข ก็ต้องอาศัย หลักของเมตตาหลักของพรหมวิหาร หลักของการ เอื้ออาทรกันช่วยเหลือกัน ก็ขอ เจริญพร ที่เข้ามาชมนะก็ก็ถือว่าเป็น พูดคุยธรรมดาเป็นกำลังใจ หลังจากทำวัดสวดมนต์ วันนี้ก็จะ ให้พาแผ่เมตตาในช่วงท้าย เรียกว่าเป็นวันพระ ซึ่ง สมัยโบราณ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ที่เขาได้ได้ทำได้ทำให้ลูกหลานได้ดู นำพาปฏิบัติ สิ่งเหล่านี้ถ้าเรานำไปใช้ประโยชน์ สิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นำไปสอน ที่ท่านอบรมสั่งสอนเราหรือว่า ปู่ย่าตายายที่พาทำ ไม่ว่าจะเป็นโยมแม่โยมพ่อ พาเราอดทน ตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก พาเราอดทนเราก็ต้องทำ นมัสการกับพระอาจารย์ศักดิ์เนาะเขมวโร ได้เข้า มารับชมมาขอ อำนวยอวยพรในทุกท่านเนาะทุกท่านก็มี สุขภาพจิตสุขภาพใจที่แข็งแรง สำหรับการ ดำเนินชีวิตหรือการอยู่ร่วมกัน พระอาจารย์ว่าท่านใดตอนนี้ที่ยังมีพ่อ ยังมีแม่ที่ยังอยู่ บางทีเราอาจจะมองข้ามไปก็ได้ คือการมองข้ามคือเป็นเรื่องคุ้นเคย เป็นเรื่องชินเป็นเรื่องปกติก็มี เป็นเรื่องปกติ บางท่านอยู่กับพ่อก็ ไม่ได้บอกไม่ได้แสดงออกว่า รักไม่ได้แสดงออกถึงความห่วงใย ขอเจริญพร ลุงโตเนาะลุงโต วิชัยมัสมีเนาะเป็นญาติพี่น้องกันที่เข้ามาร่วม เสร็จจากภาระหน้าที่ คันคันเฮาเฮ็ด ตามพ่อตามแม่ คุณนิตยาเพิ่มพูนเจริญพร หรือว่าเฮา เข้าใจแล้วก็ เฮ็ดตามที่เพิ่นบอก ทำตามพ่อตามแม่ที่เคยสอนพ่อแม่ ไม่เคยสอนให้ให้ลูก ไปในในแง่ลบไม่มี ไม่มี บ่มีพ่อบ่มีแม่ผู้ใดสอนไปในทางที่บ่ดี แต่ว่าพ่อกับแม่นะสอนได้แค่กาย มันคงจะเป็นเรื่องจริง พ่อกับแม่ เลี้ยงแต่กาย สอนใจได้เลี้ยงกายได้ เลี้ยงใจก็เลี้ยงได้ เลี้ยงใจก็เลี้ยง ดูแล พาไปวัดเขาวัดฟังธรรมทำในสิ่งที่ดีเขาก็เรียกว่าเลี้ยงใจ เลี้ยงกายเลี้ยงใจ แต่ว่าเลี้ยงใจเนี่ย เลี้ยงใจนี่สิโดนเด้ เลี้ยงใจนี่ ลูกผู้เป็นลูกเป็นหลานที่จดจำจดจำคำสั่งสอนเพราะว่าการเลี้ยงใจนี่ก็คือคุณธรรม คุณธรรมที่พ่อมอบให้แม่มอบให้ อันนี้เป็นการเว้ากันบ่ได้ท่องหนังสือเว้าตามความรู้สึกเว้าตามเจตนาอันดี อ่ะ กับเพื่อความเข้าใจแบบง่ายๆสบายๆสำหรับผู้ที่อยู่กับอ่าชุมชน ที่อยู่หลายๆคน ก็ต้องป้องกันก็ต้องระวัง อ่าต้องระวัง ต้องป้องกันมีแอลกอฮอล์ มีแอลกอฮอล์แล้วก็ผ้าปิดปากปิดจมูกอันนี้เฮาก็รู้จักอยู่แล้ว แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าไผสิปฏิบัติเท่านั้น ไผสิป้องกันไผสิบ่ประมาทในการป้องกันโรคภัยต่างๆสิ่งเหล่านี้เฮาก็ประมาทบ่ได้ ประมาทบ่ได้ คือบางทีมันก็คุ้นเคย คือชีวิตปกติของเราจะคุ้นเคยกับ ที่อยู่ธรรมดาธรรมชาติ คุ้นเคยอยู่ง่ายๆ แต่พอมีอะไรมากำหนดกฎเกณฑ์ของเราว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ บางทีเราอาจจะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องเมินเฉยไป ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจ ก็เจริญเจริญพรเนาะคุณวิทย์วิสิทธิ์เป็นอาจารย์อาจารย์สอน ที่ปราจีนท่านก็คุณวิทย์วิสิทธิ์เนี่ยก็ ร่วมทำบุญตลอด ท่านก็ มี มีกลุ่มมีคณะร่วมถวายแผ่นทองหนึ่งลังตอนนั้นตอนที่หล่อพระก็หลายพันบาทห้าหกพัน ที่ท่านในเมตตานะคุณวิทย์วิสิทธิ์ที่เข้ามา ร่วมแผ่นซื้อแผ่นทองตอนหล่อพระ งานหล่อพระของเราก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี วันนี้ก็มี ทางคณะแม่ชี สามเณรีแม่ชีก็เดินทางมาจากอุบล แล้วก็มาเยี่ยม ก็แวะมา ก็มาให้กำลังใจมาสนทนา ธรรมะให้กำลังใจข้อคิดดี หลักหลักของการดำเนินชีวิต ก็อันเดียวกัน การดำเนินชีวิตของพระของโยมเดียวกันหมด อันเดียวกันยังไง การดำเนินชีวิตของญาติโยม ก็คือการอยู่ในชีวิตประจำวันทำหน้าที่ ทำหน้าที่ของตนตามที่ได้รับมอบหมาย จะเป็นงานอะไรก็ตามจะเป็นงาน บริการก็ดีงานต้องใช้แรงงานก็ดี ทุกคนก็เคยเคยทำมาหมดแล้ว เคยผ่านชีวิตเคยผ่านประสบการณ์ เคยผ่านอะไรมาสารพัด ยังมีโบราณว่า คนเฒ่าคนแก่เขาจะอาบน้ำร้อนมาก่อน ไม่ผิด การอาบน้ำร้อนมาก่อนก็คือผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านชีวิต ในวัย เด็กวัยผู้ใหญ่วัยกลางคน พอผ่านมาเขาก็มีประสบการณ์เมื่อเจอปัญหาต่างๆเข้ามาในชีวิต ก็สามารถนำไปแก้ปัญหานำไปใช้ สังเกตว่าคนที่เขาผ่าน งานมาผ่านประสบการณ์ในการทำงานมาเขาก็จะมี ประสบการณ์เขาก็จะมีแนวคิด มีเป้าหมายที่ต่างจากคนที่ไม่เคยผ่านงาน เพราะนั้นหลักของการทำงานก็ต้องมีประสบการณ์ อย่างคุณไปสมัครงาน เป็นพนักงานขับรถ เรามีประสบการณ์ในการขับรถมาก่อนมีใบขับขี่มีอะไรรับรอง ก็ย่อม มีโอกาส มีโอกาส เข้าร่วมงาน อันนี้เป็นหลักพื้นฐานธรรมดา ในทางโลก แต่ว่า สิ่งที่ ที่อันดับหนึ่งคือคือความซื่อสัตย์ ความจริงใจความรักในงาน ไม่ใช่ว่าทำงานอย่างเดียว แต่ว่าเราทำด้วยใจรักทำด้วย ความ ความสุข มันก็จะสามารถที่จะข้ามเวลาได้ ถ้าเราทำอะไรก็ตาม เราทำด้วยใจทำด้วยความ บริสุทธิ์ใจทำด้วยความตั้งใจมุ่งมั่น อันดับหนึ่งแหละเพื่อนะเพื่อครอบครัวอยู่แล้วเพื่ออนาคตอยู่แล้ว ขอเจริญพรคุณสำอางแสนสกุล นะ ก็คุณ วีนาจันสมรนะลูกหลานบ้านเฮา สบายดีเนาะ ไปอยู่บ้านก็ได้พอกันหลายปี บางท่านก็ ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้เจอกันยิ่งมาเจอโรคภัย โรคอันตรายก็ไม่สามารถที่จะมาพบมาเจอกันได้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าอาศัย สามารถที่จะโทรถามข่าวกันได้ สำหรับ ผู้ใดที่อยากจะบวช อยากจะบวชถือเคล็ดอันนี้โรคโควิดก็มาบวชเด้อ สามารถที่มาบวชได้บวชฟรี บวชฟรีเดี๋ยวโรคโควิด หายจึงกลับไปไหม <laughs> อาจจะกลับไปใหม่ บวชไป หรือว่าเฮ็ดไปเฮ็ดงานไปกัน นายวินาศสมรก็เห็นไปเฮ็ด งานทางด้านศาสนาเนาะเห็นเฮ็ดลงทานเห็นหยังก็ ติดตาม นายวินาศสมรหรือว่า นายวิชัยมัสมีเนาะเป็นลุง เป็นญาติพี่น้องที่เคยมาเยี่ยมมาเยี่ยมถามข่าวกันมา คือทุกคนที่เข้ามา ผ่าน ร่วมทำบุญทางอุทยาน ตรงจริยธรรมไปบุญคุณสุขเนี่ยก็ถือว่ามีส่วนแห่งบุญนำกัน มีแห่งมีส่วนแห่งบุญนำกัน ได้ ซอยเหลือ แม้แต่บาท เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ญาติโยมหามาได้ อาตมาหรือว่าพระอาจารย์ก็ได้ได้สร้าง ได้สร้างบ่ว่าสิเป็นงานกิจนิมนต์ต่างๆเฮาก็เอามารวมกันสร้างคือเก่า เพราะนั้นเฮาสร้างวัดหรือว่าสร้างว่า ต่างๆเฮาก็เฮ็ดไว้เป็น สิ่งมรดกของโลก เป็นธรรมของโลก เป็นวัตถุของโลก เป็นอนุสรณ์สถานแห่งโลกคือกัน ก็คือเอาไว้ให้แก่รุ่นลูกรุ่นหลานเฮา ได้อยู่ได้เฮ็ดได้พักได้อาศัย เพราะนั้นบ่สิ่งทั้งหลายบ่ได้เฮ็ด เพื่อผลประโยชน์ในในแง่บุคคลหรือในแง่นี่อันนี้คือ คือหลักของการสร้างการเฮ็ดการทำเพราะนั้นมันก็จะมีรูป รูป รูปแบบในการเฮ็ดการทำ สิ่ง สิ่งสิ่งที่อาตมาได้ เข้าใจลึกซึ้ง ในการอยู่แบบนี้ก็คือ เขาได้เข้าใจ ได้เข้าใจถึง สิ่งที่ ญาติโยมบ่ว่าจะเป็นส่วนส่วนของพระเนี่ยก็ต้อง แสดงออกอยู่แล้วแสดงออกถึงความ ที่เราเราบวชมาเรามาอยู่เพื่ออะไร เพื่อสละสละบ้านเรือน สละบ้านเรือนออกมา มาบวชมาอยู่มาสร้างวัดเพื่ออะไร ก็มีเจตนาดี เจตนาอันเป็นกุศลอยู่แล้ว ทีนี้ญาติโยมที่ เห็นแล้วก็มีความศรัทธาก็ขออนุโมทนาแล้วก็ ร่วมแรงร่วมใจกัน บางท่านก็ไม่มีปัจจัย ที่พระอาจารย์บอกว่า บางท่านอยากมาไม่มีปัจจัยก็ไม่เป็นไร คือบางท่านก็มา มาให้กำลังใจมา สนทนาให้คำปรึกษากัน เป็นเรื่องธรรมดาบางท่านอยู่ จังหวัดเชียงใหม่ก็มีอยู่ลำพูนลำปาง อยู่บุรีรัมย์ ก็ติดต่อมาก็มีโทรมาถามข่าวว่าอยากร่วมทำบุญหนึ่งร้อยสองร้อยได้ไหมพระอาจารย์ทำได้ หนึ่งบาทก็มี ซึ่งช่วงหล่อพระก็มีโยม ที่เขาร่วมทำบุญกองบุญวันละบาทก็มีกองบุญวันละสองบาทก็มี บุญเราก็สะสมไป เดี๋ยวนี้ทาง มีแอป มีแอปทางโทรศัพท์ที่จะโอนโอนเงิน เคแบงก์ ธนาคาร ต่างๆ หลายธนาคารก็สามารถที่จะร่วมทำบุญแบบ แบบทันสมัยเนาะ ห้าจี ทันสมัย ซึ่ง ในสมัยวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไป การเป็นอยู่ก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ยิ่ง มีโรคโควิดเข้ามาโรคโควิดเข้ามาเนี่ยก็สิเฮ็ดให้เฮาได้อยู่กับเจ้าของมากขึ้น ซึ่งเดิมเนี่ยเฮาจะอยู่กับพี่กับน้องสังสรรค์กับหมู่ กับเพื่อน ไปเที่ยว เนี่ยเฮาก็ต้อง เหตุเหตุที่สามารถติดต่อได้ก็คือลมหายใจเมื่อลมหายใจเข้าไปเฮาก็ป้องกัน เหตุของมัน อย่างเฮาคันเฮาไปป้องกันผลบ่ได้คันป้องกันผลก็คือ ติดโรคเข้าไปแล้วเพราะนั้นการป้องกันที่เหตุก็คือ ยาแอลกอฮอล์เนาะแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์แล้วก็ผ้าปิดจมูก เพราะว่าที่ โรคที่เข้าไปทางด้าน อากาศสูดดมเข้าไป แต่ว่าสามารถที่จะสัมผัสก็ติดติดกันได้ แต่ว่าโรคนี้เราก็ป้องกันได้ป้องกันได้ถ้าเป็นระยะแรก ตัวเราจะรู้ดีว่า ระหว่างโรคไข้หวัด โรคไข้หวัด กับโรคนี้เป็นยังไงมันก็ต้องมีอะไรที่มันต่างกัน แตกต่างกันขอเจริญพรคุณสงวนงามเมือง ก็เคยร่วมทำบุญมา เป็นแฟนตัวยงเลยที่ติดตาม ธรรมะต่างๆข้อคิดต่างๆบางบางคน จะเป็นโยมก็ดี สามารถที่จะเห็น ข้อคิดโพสต์ข้อคิดได้ ซึ่ง การโพสต์ข้อคิดหนึ่งข้อคิดสามารถ คนเบิ่งและมีกำลังใจในการ เฮ็ดให้จิตเขาเปลี่ยนไป อานิสงส์เขาก็ สามารถที่จะ เฮ็ดให้ บุคคลที่เขาขาดกำลังใจเขา
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกำลังใจไร้พรมแดนสาธุ